เริ่มต้นทำ IF เริ่มต้นยังไงสวัสดีค่ะครูน้อยค่ะ วันนี้ครูน้อยมีเทคนิคมาบอกเพื่อนๆสำหรับมือใหม่ที่หัดทำ IF แบบเริ่มต้นนะคะ เวลาเราทำเราต้องไม่รู้สึกเครียดนะคะเพื่อนๆไม่รู้สึกแบบว่าเราอึดอัดเราท้อเราแบบ ลำบากใจเราฝืนใจที่จะทำนะคะ เพื่อนๆต้องใช้ชีวิตให้แบบปกตินะคะ ถ้ามือใหม่แรกๆวันแรกๆที่เราทำกิน IF นะคะแรกๆเลยเอาของที่ชอบทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆเอามาทานให้ในมื้อให้หมดเลยค่ะใน1 ชั่วโมงที่เราทานนะคะอยากทานอะไรทานในมื้อให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆครูน้อยใช้วิธีนี้นะคะแรกๆที่ทำขนมหวานของหวานชานมไข่มุก ขนมทุกอย่างอาหารทุกอย่างที่ชอบเอามาทาน แต่เทคนิคครูน้อยคือทานมื้อแรกค่ะ ของหวานๆนะคะอย่าไปทานมื้อก่อนนอนนะคะ เทคนิคอันนี้เทคนิคส่วนตัวค่ะ ก็คือครูน้อยจะทานทุกอย่างที่ชอบในมื้อ1 ชั่วโมงให้หมดเลยค่ะ แต่ต้องทานหลังจากที่ครูน้อยทาน อย่างส่วนตัวนะคะครูน้อยจะทานโปรตีนก่อน ทานผักก่อน ทานไขมันดีก่อน ถ้าทานเข้าไปแล้วยังรู้สึก ยังอยากกินขนมหวาน เราจะทานขนมหวานต่อค่ะในมื้อนั้นค่ะ แต่เราจะทานได้นิดเดียวเองนะคะครูน้อยทำมาแล้วค่ะ ทานได้นิดเดียวพอหายอยาก เราก็จะไม่อยากทานขนมหวานแล้วค่ะทำไปทำมา แล้วเพื่อนๆจะชิมไปเองนะคะ แต่แรกๆเพื่อนๆอย่าอดนะคะ เอาของที่ชอบมาไว้ในมื้อให้หมดเลยค่ะ เทคนิคส่วนตัวของครูน้อยก็คือไว้มื้อแรกนะคะกับมื้อที่2ค่ะ เพราะมันห่างไกลเวลานอนของเราค่ะอันนี้เทคนิคส่วนตัวนะคะ แต่โดยหลักการก็คือถ้ามือใหม่เอามาทานในมื้อค่ะ แล้วค่อยๆค่อยๆลดขนมหวานออกจากชีวิตได้นะคะ เพียงเท่านี้เองค่ะ เพื่อนๆก็จะห่างไกลขนมหวานค่ะอย่าลืมนะคะ ทานหลังจากที่เราทานโปรตีนแล้วผักแล้ว แล้วก็ไขมันดีแล้วนะคะเพื่อนๆลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ความรู้ดีๆนี้จากคุณหมอสลินนะคะ ขอบคุณคุณหมอสลินค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย